เพราะรอบตัวคุณมีตัวเลขและทุกตัวเลขมีพลังนะครับ พิเศษสุดกับคอร์สนี้ครับ มหัศจรรย์พลังเลขนำโชคในรุ่นที่ 2 สอนโดยผมอาจารย์แมนพลังเลขนะครับ ภายใต้การดูแลของสถาบันศาสตร์แห่งโหรเรียนจบแล้วมีวุฒิบัตรรับรองให้ด้วยครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์แมนพลังเลขนะครับ อาจารย์ผู้สอนวิชามหัศจรรย์พลังเลขนำโชคในรุ่นที่2นะครับ ณ สถาบันศาสตร์แห่งโหร ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ สถาบันของเราเนี่ยบางวิชาที่จะสามารถเปิดแบบออนไลน์ได้ แล้ววิชามหัศจรรย์พลังเลขนำโชคในรุ่นที่2ก็เป็นหนึ่งในวิชาที่เปิดแบบออนไลน์ได้นะครับ เป็นโอกาสดีที่ท่านที่อยู่ไกลนะครับ ไม่สะดวกจะมาเรียนนะครับ ก็สามารถที่จะเรียนแบบออนไลน์ได้ผ่านระบบ Zoom นั่นเองนะครับ โดยการเรียนการสอนนะครับ เนื้อหาเข้มข้นเหมือนกับมาเรียนสดตัวต่อตัวเลย และที่พิเศษสุดท่านก็ยังจะได้รับวุฒิบัตรนะครับ ซึ่งรับรองโดยสถาบันศาสตร์แห่งโหร เหมือนกับเวลาที่มาเรียนสดๆตัวต่อตัว หรือมาเรียนในห้องกันเลยนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าแค่ปรับเปลี่ยนเป็นแบบออนไลน์ เนื่องจากสอดรับกับมาตรการโรคระบาดโควิด -19 นั่นเองนะครับ เหมือนเคยครับในคอร์สนี้ท่านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจัดวางตัวเลขเบอร์มือถือเบอร์มงคลนะครับ โครงสร้างต่างๆ ความหมายตัวเลขต่างๆ เกี่ยวกับเบอร์มงคลทั้งหมดทั้งมวลนะครับ จะรวมอยู่ในคอร์สนี้ นอกจากนั้นยังมีตัวเลขในมิติอื่นๆนะครับ เช่นเลขบ้านเลขรถนะครับ รวมไปถึงตัวเลขที่เสริมหรือว่าถูกโฉลกเฉพาะตัวเฉพาะดวงของตัวเราเอง และพิเศษสุดเลยนะครับในคอร์สนี้ผมจะนำเคล็ดลับพิเศษในการคำนวณเลขนำโชคนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาล หรือแม้กระทั่งเลขนำโชคในแต่ละวันนะครับ ถ้าท่านเรียนรู้สูตรนี้ศาสตร์นี้ไปแล้ว ท่านสามารถนำสูตรตรงนี้ไปคัดไปคำนวณตัวเลขนำโชคนะครับ เอาไว้ลุ้นเอาไว้เสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้ หรือจะเป็นสลากอื่นๆก็ได้ หลากหลายเคล็ดลับวิชา หลากหลายเคล็ดลับจากประสบการณ์จริงประสบการณ์ตรงที่ผมจะถ่ายทอดและมอบให้ทุกท่านอย่างเต็มที่ไม่มีกั๊กนะครับ ในรุ่นหนึ่งนั้นประสบความสำเร็จกันไปหลายท่านนะครับ ผมรอที่จะเจอนะครับกูรูด้านตัวเลขที่จะมาเรียนกันในรุ่นที่2นี้ไม่ไหวแล้วนะครับ คอร์สนี้จะเปิดในวันที่ 6 มิถุนายนจะเป็นแบบออนไลน์ ท่านสามารถลงทะเบียนได้ผ่านแฟนเพจสถาบันศาสตร์แห่งโหรนะครับ หรือติดต่อมาที่เพจ TheMagiccode นะครับ หมอแมนพลังเลขก็ได้นะครับ ค่าเรียนเพียงแค่ 3,000 บาทนะครับ ถูกๆแบบนี้ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ รับรองนะครับ ถ้าท่านจบออกมาแล้วท่านจะกลายเป็นกูรูเรื่องของเลขเบอร์มือถือ และเลขนำโชคในแต่ละงวดแน่ ๆ เลยนะครับ พบกับผมตัวเป็นๆได้ทุกวันอาทิตย์นะครับ ตลอดระยะเวลา 3 เดือน แล้วหวังว่าจะพบกับทุกคนนะครับ กูรูตัวเลขในอนาคตครับ